ช่วง จี พี Race Access สนับสนุนโดย น้ำมันเครื่องอิเดมิสึเทคโนโลยีจากประเทศญี่ปุ่น เข้าสู่ปฏิทินปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งแน่นอนว่าในช่วงเวลานี้ยังเป็นช่วงที่เหล่านักแข่งและรายการมอเตอร์สปอร์ตต่างๆ อยู่ในช่วงปิดฤดูกาล จี พี Race Access by Idemitsu สัปดาห์นี้ ขอเริ่มต้นศักราชใหม่กับความมันของโลกความเร็วที่จะเกิดขึ้นตลอดปีนี้ กับปฏิทินมอเตอร์สปอร์ตโลก สองพันยี่สิบสี่ กันครับ เริ่มจากศึกรถสูตรหนึ่งชิงแชมป์โลกหรือฟอร์มูล่าวันครับ ที่ในปีนี้บอกเลยว่าจุใจแฟนความเร็วแน่นอน เพราะจะมีการแข่งขันถึง ยี่สิบสี่ สนามครับ โดยจะเปิดฤดูกาลสนามแรกที่บาห์เรน ในวันที่ สอง มีนาคม และไปปิดฉากกันที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับ วันที่ แปด ธันวาคม ขณะที่ line-up ครับถือเป็นครั้งแรกที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลง line-up นักขับจากปลายฤดูกาลก่อน ทำให้ทุกทีมยังคงใช้นักขับคนเดิม ซึ่งแน่นอนว่า อเล็กซ์ อัลบอน นักขับไทยยังคงได้ไปต่อกับทีมวิลเลียมส์เป็นปีที่ สาม ติดต่อกันครับ ส่วนศึก สอง ล้อทางเรียบโมโต จี พี สองพันยี่สิบสี่ ครับ จะดวลความเร็วกันทั้งสิ้น ยี่สิบสอง สนาม ซึ่งจะกลับมาเปิดฉากสนามแรกกันที่กาตาร์วันที่ แปดถึงสิบ มีนาคมนี้ และไปปิดฉากสนามสุดท้ายที่บาเลนเซียประเทศสเปน วันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายน ส่วนศึกไทยแลนด์กรังปรีซ์ครับยังอยู่ในช่วงเวลาเดิม ถูกวางไว้เป็นสนามที่ ยี่สิบ ของฤดูกาลกำหนดดวลความเร็วระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ที่สนามแข่งบุรีรัมย์อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตแฟนความเร็วชาวไทยครับล็อกคิวกันไว้แต่เนิ่นๆกันได้เลยล่ะครับ ขณะที่ศึกประชันความแรงรถ Production Bike ครับรายการ World Superbike สองพันยี่สิบสี่ ประกาศแล้วว่าปีนี้แข่งขันกันทั้งหมด สิบสอง สนามครับ โดยมีการเพิ่ม สอง สนามใหม่ที่ฮังการีและเครโมนาประเทศอิตาลี ขณะที่การแข่งขันสนามแรกครับ จะเปิดฉากกันที่ฟิลิปไอแลนด์ประเทศออสเตรเลีย วันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ ด้านศึกสองล้อชิงแชมป์เอเชียครับ Asia Road Racing Championship หรือ เอ อาร์ อาร์ ซี เปิดโผปฏิทิน หก สนามตลอดปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ โดยสนามประเทศไทยยังคงได้รับความไว้วางใจเป็นสนามเปิดหัว วันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด มีนาคม และสนามสุดท้ายครับ วันที่ หกถึงแปด ธันวาคม ร่วมลุ้นนักบิดไทย ทีมแข่งไทย ให้กลับมาทวงแชมป์เอเชียให้ได้อีกครั้งในรายการนี้ครับ ปิดท้ายกันที่ปฏิทินแข่งขันรถยนต์ทางเรียบในประเทศครับ รายการ Idemitsu Super Endurance Southeast Asia Trophy ยืนยันปฏิทินแข่งขันปี สองพันยี่สิบสี่ ทั้งหมด สาม สนาม ที่สนามบุรีรัมย์อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตครับ เริ่มแข่งสนามแรก เก้าถึงสิบ มีนาคม และสนามสุดท้ายวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ครับ งานนี้ใครที่เป็นแฟนความเร็วรายการไหนครับ เตรียมล็อกคิวปฏิทิน ติดตามชมการแข่งขันกันได้เลยแหละครับ